อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นะ
กดอะไรวะ
ผีอาจจะแบบ
มา
โดน
เล่าเรื่องผีต่อไหม
เฮ้ย
คนหลอกผีเหี้ย
คราวนี้เป็นเอนเตอร์
กลายเป็นคนหลอก
เฮ้ย
คราวนี้เป็นเอน
โอ้โ
ผี
เตอร์
ห
คราวนี้แบบว่าเป็น
เป็นเต้นตายแน่ คุยทวารขี้คอ
วันที่ฝนตกเว้ย แล้วแบบแฟม Dark King Family ก็แบบอยู่ที่สตูดิโอไงแล้วกูก็แบบไม่มีใครอยู่ไงมีกูกับเอนเตอร์อยู่แล้วกูก็ชวนเอนเตอร์ไปกินหมู
เฮ้ยมีสตูดิโอด้วย
เอ้ยอะไรอ่ะกูไปคิดรถซีเฮีย
กระทะเว้ย กูพาเอนเตอร์ไปแบบชวนไปกินหมูกระทะไง
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
แล้วเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะนัดกันต่าง
กูไม่มีอารมณ์กูไม่มีอารมณ์เล่าเลยอ่ะโอ
เออไม่มีรถไปไกลๆดี
้ โอ้ไม่มีอารมณ์เล่าเลยอ่ะ เออไปละ
โอ้แม่งไม่ไหว
โอเค
โอเค
ว่ะเงี้ย
แล้วเอนเตอร์ก็บอกว่าโอเคไปกินหมูกระทะกัน
โอเค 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 <laughs> โอเคเล่าต่อเล่าต่อ
จากนั้นกูก็พาเอนเตอร์ไปแบบขี่รถแบบเปียกฝนอ่ะแบบสาดฝนเลยเว้ยเปียกฝนไปแบบไปกินหมูกระทะเว้ย เอ้ยเขาว่าไงอ่ะไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ โอ
เออ้
ไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ
ฟังด้วยไม่ได้ยิน
แล้วเป็น
ไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ
อยากฟังด้วยอยากฟังด้วย ทำไมไมค์กูแดงไอ้
อ่า
ฟังเรื่องอะไรอ่ะ
เปิดหูก็ได้อ่ะจะฟังเรื่องอะไร
ฟังอะไรฟัง
เอาเรื่องเน
เอาเล่าต่อ
เออเออ
รบี้ไปเปลี่ยนจากเอเจนต์เป็นเนรบี้
เล่า มึงเล่าต่อสิ KOSIN มึงเล่า
เออเล่าต่อ
เอาไปเนรบี้ต่อ
ทีนี้
แล้วเนรบี้อยู่อ่ะแล้วเนรบี้อยู่อ่ะ
พอไปถึงแบบอะไรวะ แบบว่าร้านหมูกระทะใช่ไหม เอนเตอร์บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวกูก็บอกว่ากูจะไปจองโต๊ะรอ
โอ้โหเยี่ยมาเต็ม
พอ
โอ้ย
หวัดดีครับพี่พี่
เฮ้ยเชียเสีย
พอเอาเฮ้ย
ลม
โอ้โหเสียลมหมดเลยโอ้โห
เงียบๆดิ
กูกำลังตั้ง
เสียลมว่ะ
กูกำลังตั้งใจฟังเลยเฮีย
พี่ครับพี่ครับ พี่ใช้ไม้วัดกันใช่ไหมครับไม้วัดอ่ะ
โอ้ยนี่ไม่เสียลม
ปิดไมค์ก่อนได้
โอ้เสีย
ปิดไม้แดงดิ
ไหมครับพี่ไม่ฟังคุณศิลป์แล้วครับไม่รู้ได้เลย
ลมณ์เลยอ่ะเขากำลังเล่าเรื่องผีกัน
ครับผมใช้ไมค์
<laughs> เขากำลัง
ไม่เสียลมว่ะกำลังฟังเลย
เขากำลังเล่าเรื่องผีกันเลยอ่ะ โอ
เอ้อกำลังเล่าเรื่องผีเลยโอ้โห
อะไร
เขากำลังเรื่องผีเลยอ่ะ
แม่ง
ต่อไหม
ต่อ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 
ไม่เสีย
มา ทีนี้
สยองเลยมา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 
กูก็บอกว่า กูจะไปจองโต๊ะรอใช่ไหมคราวนี้เอนเตอร์เขาไปเดินเขาไปในห้องน้ำไป แบบว่า แบบไม่ไหวละกูไม่ได้แค่แบบปวดเยี่ยวแล้วปวดขี้ละ ปวดขี้ทีนี้ เอนเตอร์เดินก็เดินไปห้องน้ำไงแล้วแบบไม่ได้ทันระวังหลังไงแบบกำลังถอดกางเกงจะเอา
<laughs>
ตูดลงส้วมเงี้ยจะเอาตูดลงส้วมเงี้ย
เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยฟังแก
เฮียอะไรวะไอ้สัส ไอ้เฮียเรื่องโคตรทุเรศเลยสัส
ลมนิ่งๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แล้ว
สิ
เดี๋ยวตอนกูเยอะกูต้องถอดกางเกงทิ้งไปเลยวะเนี่ยกูสิ
มันไม่ได้เอนเตอร์แบบเปิดกางเกงจะเยี่ยวไงแต่ว่าไม่ได้แค่ปวดเยี่ยวแต่ปวดขี้ไงก็เลยถอดกางเกงออกลงมาหมดเลยไง
ไอ้เฮียเออ
คนขี้
ก็เลยถอดกางเกงออกหมดใช่ไหมพอถอดกางเกงออกหมดปุ๊บเอนเตอร์ไม่ทันได้ระวังหลังไง
อ๋อ อ๋อ
มีคนเปิดประตูห้องน้ำเข้ามาเว้ย จากนั้นเอนเตอร์ก็ไม่ได้ทันได้มองหลังกำลังจะกลับมามองหลังเว้ยแบบยืดตัวเข้ามากำลังจะลงขี้ตอนแรกไงแบบยืดตัวเข้ามาแล้วเฮ้ยใครวะด้านหลังแล้วก็มีเสียง
อ๋อ
ไอ้สัตว์เล่าให้กูเห็นภาพเลยอ่ะ
มีอะไรบางมีอะไร แข็งแข็งมีอะไรแข็งแข็งเข้ามาในตูดเอนเติลเว้ย
แข็งเข้าในตูด
อ๋อคืออะไรจะเอาตูดวางชักโครกกันนะใช่ป่ะ
แล้วตอนนั้นแบบเอนเติลแบบอะไรวะ แบบว่าสะดุ้งเลยอะสะดุ้งเลยอะเฮี้ยขี้หลุดตูด
ขี้หลุดตูด
แต่มันไม่ใช่ขี้อะมันเป็นจูของชายร่างดำ ที่เข้าไปที่
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ
ที่
เหี้ยเหี้ยโคตรทุเรศเลยสัส
มันเป็นจูของชายร่างดำที่กำลังไหลเข้าไปในแบบลำไส้ของเอน
ไอ้เหี้ย
ไม่มันคือเรื่องผีอะคิดลึกดิฮัลโหลมันคือเรื่องผี
เติลเว้ย เออเป็นเรื่องผีเว้ยมันเป็นจูชายร่างดำเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแย่ว่ะไอ้สัส
ซึ่งที่มีความยาวแบบประมาณ15 เซนเว้ยแบบกำลังไหลเข้าไปในลำไส้ของเอนเติลเว้ย
15 เซน
ไอ้เหี้ย
แล้วทีเนี้ย
15 เซน
แล้วทีนี้ขี้แบบก็ไหลกลับคืนไงพอหลังจาก
โอ้โห
ไปดีกว่าไอ้สัส
พอ พอหลังจากนั้นเว้ย
โอ้ย 15เซนถือว่าเล็กอยู่ 15 เซน
พอหลังจากนั้นเอนเติลก็ แบบทุกข์ทรมานในห้องน้ำมาเลยเว้ยแบบโดนชายร่างดำเย็ดตูดไอ้เหี้ย
โอ้โห
แต่แล้วแบบชายร่างดำก็แบบเสร็จในตูดเอนเติลแบบไปสามรอบเว้ย
นิโกโลยา
เสร็จในตูดเอนเติลไปสามรอบไปแบบ น้ำแปลกๆเว้ยแบบเต็มรูตูดเอนเติลเลยเว้ยทำให้
เฮ้ย เต็มตูด
ตอนนั้นแบบชายร่างดำแบบถอดจูจากเอนเติลปุ๊บใช่ไหมมันขี้อะไรออกมาเว้ยก็ปุ๊บ
โอ้โห
ลงมาเลย แล้วกูที่กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะเว้ย
โห
กูก็นั่งรออยู่ เอนเตอร์ก็เดินออกมา
นั่งอยู่บนโต๊ะ
เอนเตอร์ก็เดินออกมาเว้ย แบบเดินออกมาเป็นแบบหุ่นยนต์อะ มาเอามานั่งแล้วมานั่งตรงหน้ากูใช่ไหมกูก็ที่กูที่กำลังกินหมูกระทะอยู่เอนเตอร์มันก็แบบนั่งแบบนั่งอยู่ด้านหน้ากูอยู่ดีมันก็ตาเหลือกชักกระเดกกระเดกกระเดกตายเฮีย
ทะเลจะกระเตงเร็วค่ะ ไอ้เราสักกูเห็นภาพเลย
<laughs>
KOSIN แม่งไม่ถามกูสักคำแล้วกูเป็นไรเฮียสัตว์เย็นไหม
กูก็นั่งกินหมูกระทะต่อครับแต่มันยังไม่จบมันยังไม่จบอะ
เดี๋ยว ได้บอกเวลาว่าไอ้ชายร่างดำมันสามน้ำกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงวะเฮียมันได้บอกเวลาปะ
3 ชั่วโมง
สามน้ำอะKOSIN
อืม3 ชั่วโมง มึงโดนยึดตูด3 ชั่วโมง
โอ้โห ชั่วโมงละน้ำอีกไอ้สัส
เขาเรียกว่าถึกไง
ไหนลองเอาของในล็อบบี้ดิ
เดลบี้เหรอ
เอาของในล็อบบี้ดิ
โอ้ยนี่ไม่มีลมเฮีย
เออ
มันไม่กี
เฮ้ยมันเป็นผู้ชายไม่ใช่การรักษาเลยนะคุณตินออลิ
อ๋อลืมไปต้องเป็นผู้ชาย ลืมไปต้องเป็นผู้ชาย
เฮ้ยอันนี้เป็นผู้ชาย
เฮ้ยเป็นผู้ชายอะKOSIN เออลองมาลอง
ได้ของสิงแล้วจะซักกันเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ฟังอยากฟังเล่ามาเล่ามา
แล้วจะกระซิบเพื่ออะไรอ่ะ